Wait, mommy.
มาล่องเรือกับสัญญา อันหนูของมามิ
Mommy, mommy.
นางบอกขอใส่ด้วยค่ะแม่หนูอยากจะใส่
Oh, yes, yellow. I thought it was orange. <laughs> I can see the yellow sun.
นั่นนะคะ เรามาจาก Circular Quay เอ้ย Circular Quay แล้วก็ตรงนั้นก็คือจะเป็น Opera House นะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาห่างจาก Circular Quay นิดนึงแล้วค่ะ นี่แหละ บรรยากาศ วันอากาศดี เฟอร์รี่ฟรี แล้วก็คนก็ออกมาเที่ยวเยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็อาทิตย์หน้าฝนก็จะตกแล้วค่ะ